สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 10 เลขฮิตงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 95 73 89 65 29 61 25 97 04 08 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขชุด 2 ตัว 70 เข้า 2 ตัวล่าง นำ OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 7 ชุด 95 89 65 29 25 97 สำหรับ 97 ของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เป็น 79 และ 08 ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียน 73 61 04 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ